อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อจ้า หมู่เจ้าสังเกตบ่ หลังจากที่หมู่เจ้าฉีดวอซอแล้วเด้อ หมู่เจ้าสิมีอาการอ่อนเพลีย เมื่อยง่าย ง่วงนอน แล้วก็เป็นแบบบ่กระฉับกระเฉง คือว่าสุขภาพบ่แข็งแรง น้องชายข้อยก็เป็นคือกัน หลังจากมันไปฉีดอันวอซอมานะคะ ของอันจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหนึ่งเข็มนั่น มันก็รู้สึกว่ามันบ่ปกติ มันต้องไปตรวจเลือด มันเมื่อยง่าย มันแบบผอม แล้วก็แบบอิหยังก็ผิวพรรณบ่ผ่องใสแม่จ้า ผิวพรรณบ่ผ่องใส อันนี้ข้อยมาเตือนสติหมู่เจ้าเด้อ ให้หมู่เจ้าไปรีเสิร์ช ไปศึกษาค้นคว้า ก่อนหมู่เจ้าจะไปฉีดวอซอก็คิดไตร่ตรองให้ดีๆ เด้อ บ่จำเป็นต้องมาเชื่อข้อย 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อยมาแค่ว่าเป็นใบเบิกทางเด้อ ให้หมู่เจ้าได้คิด แล้วก็สิได้มีลู่ทางแนวทางในการป้องกันตัวของหมู่เจ้าเอง อันบางคนอาจสิว่าข้อยพูดเพ้อเจ้อ บ่เชื่อข้อย มาหัวขวัญข้อยจั่งซี้แหมจ้า หัวเราะจั่งซั้นหัวเราะจั่งซี้ ก็ถ้าเบิ่งโลดเด้อจ้า สิ่งที่ข้อยพูดมื้อนี้มันสิเป็นเรื่องจริงบ่เป็นเรื่องจริง มันก็สิเปิดเผยออกมาทีละนิดทีละนิด ถ้าว่าเป็นเรื่องจริง เป็นหยัง Facebook Instagram Twitter หรือว่าสื่อแอปพลิเคชันต่างๆ มันถึงบล็อก บล็อก บล็อก แล้วก็บล็อก บล็อก แล้วก็ดีลีทนะคะ ดีลีทข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับวอซอนะคะ ที่เกี่ยวกับวอซอ แล้วก็ที่เกี่ยวกับบักโคกระบือควิดนะคะ มันเที่ยวลบ มันเที่ยวบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่ามันอยากปิดหูปิดตาประชาชนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกนะคะ ทั่วโลก นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมที่ออสเตรเลียนะคะ ที่อังกฤษ ที่ฝรั่งเศส ที่อิตาลี ประชาชนถึงออกมาแอนตี้นะคะ มาแอนตี้บักวอซอ เพราะว่าเขาไม่อยากฉีด เขาไม่อยากเป็นหนูทดลองนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าในวอซอทุกตัวนะคะ มันจะมีนาโนชิป นาโนชิปก็คือเป็นตัวที่จะไปเปลี่ยนแปลง DNA ของมนุษย์ในอนาคตข้างหน้า มันจะเป็น dangerous long term มันจะเป็นว่าเป็นผลข้างเคียงระยะยาวนะคะ มันสามารถทำโน่นทำนี่กับร่างกายของเราได้ กับเซลล์ของเราได้นะคะ ถ้าพวกนาโนชิปเข้าไปในเซลล์ของเรา เข้าไปในเม็ดเลือดของเรา เข้าไปในร่างกายของเรา พวกนาโนชิปสามารถไปเปลี่ยนแปลง DNA ของมนุษย์ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ฟังเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ไปต่อยอดเอาเองเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องเชื่อข้อย 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อยมาบอกหมู่เจ้าเพื่อที่จะให้หมู่เจ้ามีความระมัดระวังในการที่จะไปฉีดวอซอเพิ่มขึ้นเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้จ้า